สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมื้อนี้อ้นกับลูกกะพักโรงเรียนน้องบอลพี่น้องอือ
สบายดีป้าลุง
สิพากันไปหากินเด้อพี่น้องเด้อสิพากันไปหาแนวอยากแนวกินหาขุดกระปูพี่น้องพากันไปหาขุดกระปูเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สิพากันไปหาหน่อไม้นำพี่น้องพากันไปหาหน่อไม้เนาะ
น้ำมันแล้ว
หน่อไม้เฮามันเกิดแล้วบ่
เกิดแล้ว
เด้สองหน่อสามหน่อแล้วว่าเอาหญ้ามาปกมันละขึ้นหน่อไม้ไปก็ไปล่ะสุกสะล้อบักนะฮะ
ไปนำ
ไปขุดทางใดเฮ้ยทางพุ่นบ่
เออทางนั้นแหละ
ทางนี้แฮ่งหลายเนาะ
เออลองโตทางลง
ไป หาขุดกระปูพี่น้องขุดกระปูมาแล้วก็ว่าอยากไปหาหน่อไม้นำแหน่ไปหาหน่อไม้มาแกงเนาะพี่น้องลูกพักโรงเรียนแล้วมีหมู่ไปแล้วหาแนวยากแนวกินพี่น้องเอ้ยมีหยังก็กินเนาะพี่เนาะโอเคปะ
สองไม่รู้มันกับพากันกดทางนี่กับพากันมาดังอ๋อจูอ๋อจูเออมันคุยกับปูมาเอาแอกกันเฉยอ๋อจูโอ้จูโอ้ยตลกเอ้ยนิ่งหน่องอ๋อจูอ๋อจูอ๋อจูผมมีมีการพากันมาอะไรอ๋อจูอ๋อจูได้พอตำหรือบ่ตำใช้บักหุงตำใช้บักหุงอ๋อเจออืมเออตามแม่มันพาราคตแดดแล้วมาถ่ายอยู่ผมมันเลยอ๋อเจออ๋อเจอเอ้ยตะเกียวโอ้ทางนั้นก็คุดอยู่ทางก็มานะตามมาอีกมามาหมดเลยสู้กูว่าเพื่อนมาหมดเถาดำก็ไปป่าไปน้ำก็ตลอดอืมบ่ได้แนวเพิ่นพี่น้องเลยเป็นผู้มาสองมานำไปซักก็ไปไปนำไปหาเฮ็ดก็ไปนำได้เพิ่นนี่จุเพิ่นนี่รอรอรออย่าลืมรอเด้ออ่ะเด้อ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 
พากันมาหาขุดกระปูพี่น้องมาหมดครอบครัวนะออโต้ก็เอามานำนะควายมันอยู่แถวพี่ควายกระปูพี่น้องหาเลาะขุดนำมื้อนี้แหละพี่น้องพอได้มื้อกินนะพี่น้องเนาะ โอ้ไปหาขุดดู ออโต้กับมันมีห่มอยู่พี่น้องเอ้ย มาพี่บอลนี่บ่แม่นบ่นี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 ่ ควายบักใหญ่ไว้ไว้หาเสียมมา เอาคือมีสมุด นับไปออกนับออกอีกรูปแล้วล่ะ มันมีหรือบ่มีวะ ออกแล้วบ่จัก หมดแล้วล่ะ ดินเหนียวขนาดเลย
เป็นบ่แม่
ช่วงนั้นค่ะบ่มีกระปู ออก เอ้ยมีหอยคนขุดนำนะ
บ่แม่เอาติดตามไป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 
บ่ลูกบ่บ่ เลาะหาขุดต่อไปพี่น้องเอ้ย
นี่
เมื่อกี้นี่บ่ได้ซ้ำ
ดูบ่มี
อ้าเถอะ บักหัวเหม่งข่อย แถวนี่ล่ะ
เบิ่งงูกระปูพี่น้อง เมื่อกี้เห็นลูกปลาขอตัวบักใหญ่นะ
อ๋อจิหลีด
จิ้งหรีดปะ
โอ้
ไม่จิ้งหรีด เออ ตัวในห้อง มันแม่นบ่กระปู
งั้น
นี่เออได้แล้วเนาะ ตัวแรกแหกมานแล้วกระปูนี่
ไปเลือกห้องนอน นอนนอน
อย่าน้องอย่าน้องบอลเอาเอาปูไป
เอาขู่มาเอากระปูลูก
ตัวแรกแหกมานพี่น้อง เอาโต้กลับมา <laughs> เห็นดูชมพูอีก เมื่อจะกินข้าวชมพูชมพู
เอาก็มีกระสองโตแม่
ไม่ใช่ จิหลีดฮะอ๋อสองตัวลูก ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง
บ่หลายเนาะ
ที่บทกระทางพุทธพุทธอยู่หลาย
ฝน ทางกับพากับคุณพี่น้อง ได้หลายเติบเลย ไปใช้ตำหุง ท่านี่กะ <laughs> มันเสียท่านี่ <laughs> เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ กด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 ออกกำลังกาย น้ำก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ ฝนตกใส่พี่น้องมันบ่อยากเห็นหูปานใดช่วงหนึ่งหลายขนาดหูกระปู กับมีคนมาขุดนำ ผักกระแยงออกดอกแล้วส่วนนี้ก็ เป็นผักกระแยงแก่ กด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  โต๊ะเชียร์อยู่นี่นะโต๊ะเชียร์อยู่นี่ กดเด้อกดเด้อ พาลูกมาเลาะดินไปน้อง เอาอากาศบริสุทธิ์ อ่าสบายดีสบายดีโต๊ะ คืนไข้แน่บริไข่พี่น้องซักยามากะ ผักกระแยงก็เริ่มแก่แล้วพี่น้อง ออกดอกแล้วผักกระแยงก็ แก่แล้วท่านี้ ได้จากโตแล้วบอล มาดู ได้จากโตจ้ะ
ปูทั้งสองตัวเลย
เออตัวใหญ่
กิโลหาตัวล่ะ
ที่รอหาโตเลยเนาะ
กิโลอะไรตัว ใช่ไหมแม่
ที่รอบ่หรือยัง
แม่ดูนี่
ฮะ
แม่
ที่รออีกแล้ว
เออหกตัวแล้วเนี่ย
โตเลย เสียบปิ้ง ไหนที่รอ หมดเลยวันท่านนี่มันบ่มีแล้วท่านนี่
โอ้น้ำมันยังบ่แห้ง
จัก กกอีหยังเป็นงามๆพี่น้องมีดอกนำ เป็นหาก มีดอกนำ เจอของดีแล้วพี่น้องเจอของดีแล้วอีหยัง้วะ
โอ
กบกบกบ
กบกบป่ะกบบ่ตัว
ตัวอย่างนี่
ใช่ ตัวคอย
อ๋อตัวยังกบอะไร
ใช่ ใช่
นี่เลย
เออลูก
ใช่
นี่นี่
เออกบเนาะ
นี่เห็นบ่
เออได้กบมันมันมัน
จับออกมาก่อนพี่น้อง
หักจับดีๆได้ไปเดี๋ยวบุทันได้จับดีๆได้ อ๋อกบ
กบเจ้าของบ่จักโอ้น้ำเจียดเลย
เอออ่ากบ หักดีๆ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มีเนี่ยมันมันอยู่แถวนี้แหละกบกะลายอยู่ กบนาเนี่ยกบเจ้าของเนี่ยแหละ
มือมาเลยนะกบ
ปิ้งมันขนาดนั้นนี่
คือใหญ่เนาะบอลเนาะ
หาเบิ่งอีกอันอยู่ตอนนี้
เลาะหาแล้วเห็นหูเขาก็ขุดได้กบตัวหนึ่งพี่น้องมันมัน
หากระคุดหลายๆเติบเลยพี่น้อง อ๋อตัวใหญ่เลย อ๋อตัวใหญ่เลยตัวนี้
แหละก็เป็นก้อนเลยสิพ่อ
มาเบิ่งดูได้จักโตเลย
มันก็เป็นก้อนแล้วนี่
อืมอ๋อหลายเลยเนาะ ก็ระวังครบมือเด้อ กบก็ได้ กระปูก็ได้พอดีตำ ตำใส่หมูหุง
เฮ้ยก็ได้สองโต
อืม แน่แน่แน่เห็นบ่เห็นเนาะ แน่เห็นบ่จับมันหลาย ฮะ นี่บื้อเพิ่นเอาแก้เพิ่นนี่
อะไรมามาแก้ให้
นี่ นี่ เพิ่นจิ้มมันคัก
สอง
<laughs> จะออกเลยกับปูเลยเด้ เออ แน่ ไปลาพี่ลาน้องอะกลับแล้วบัดนี้
เอาคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องพ่อคลิปหน้าสบายดี
สบายดีพี่น้องลาไปก่อนพี่น้อง ลากันละโอ้มาคุยกับปูเลยกะ <laughs> มาให้หลายกว่าแล้ว ลาไปก่อนพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี